วันนี้ได้มีโอกาสปันน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ให้กับพี่ๆ ทหารที่อยู่แนวหน้านะครับ ทำอาหารส่งศูนย์อพยพ แต่ต้องบอกเลยว่าหลายครั้งนะครับ ตลาดไอคิวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นแค่ตลาดอย่างที่คิด เป็นที่ประทับใจของเด็กๆ นะครับ เป็นที่ประทับใจของผู้ใหญ่ ให้ความสุข ให้ความบันเทิง แต่วันนี้ผมได้เห็นโพสต์นี้ ก็เลยอยากจะจัดอาหารสด นั่นก็คือหมูบด 9 กิโลนะครับ แต่ที่สุดยอดที่สุดก็ได้การติดต่อประสานงานจากเจ้คนสวยคนนี้นะครับ นั่นก็คือเจ๊ออยแห่งชาบูยูตะ และสมบูรณ์พูนสุขนะครับ หรือจะเป็นฉายาใหม่นะครับ รัตติกาลแห่งยามค่ำคืน
ปากแจ๋วแดงแจ๋
เว้าแล้วก็ไปหนีก่อนนะครับ นอกเรื่องมานานนะครับ เดี๋ยวเจ๊เขาจะทุบกระบาลผมให้ โอ้โห รีบไปส่งที่ตลาดไอคิวกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่าตลาดไอคิวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นศูนย์อพยพศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้นะครับก็ทำเป็นโรงครัวส่งเสบียงให้กับศูนย์อพยพต่างๆ พวกพี่ๆ ทหารแนวหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ พอมาถึงพวกผมก็เอาหมูบดมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามพวกพี่ๆ ว่าเฮียเขียวหรือเฮียคิวของเราเนี่ยไปไหนครับผม อ๋อ พี่ๆ เขาก็ตอบว่า เออ เฮียเขาเหนื่อยอะ เออ เขาคงนอนพักผ่อนอยู่ข้างในนั่นน่ะ อย่าเพิ่งไปกวนก็แล้วกัน โอเคครับ พวกผมเองก็ไม่กล้าจะกวน ไม่กล้าจะปลุก ก็เลยต้องขอถ่ายรูปในการรับมอบไปหนึ่งแชะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ๆ ทหารแนวหน้านะครับ ในการไปรบ และก็เฮียคิวด้วยนะครับ ที่เป็นธุระจัดการจัดหาจัดเตรียมของส่งให้พี่ๆ ทหารและก็เพื่อนๆ ในศูนย์อพยพด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยคนไหนนะครับ ที่อยากปันน้ำใจแบบผมก็แวะมาที่ตลาดไอคิวได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าสงครามสงบนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ทุกคนมาเที่ยวมาเล่นมากินมาดื่มนะครับ ที่ตลาดไอคิวก็แล้วกัน นี่คือแผ่นดินไทย